สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โครงการเราชนะนะคะ ถึงแม้เมื่อวานนี้นะคะ ที่ กลุ่มพิเศษนะคะ ที่จะ ปิดลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ 5 มีนาไปแล้ว แต่ว่าระบบนะคะก็ยังมีการต่อให้นะคะสำหรับกลุ่มพิเศษที่จะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็ยังสามารถลงทะเบียนกันได้จนถึงวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ วันที่ 6 กับวันที่ 7 นะคะ ก็ระบบเดี๋ยวธนาคารกรุงไทยนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงระบบอยู่นะคะ แล้วก็จะทำการเปิดระบบกันในวันที่ 8 มีนากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของการยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชันเป๋าตังใช่ไหมคะ หลายท่านนะคะก็คือได้สิทธิ์ของเราชนะแล้ว แต่ว่ายังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ จะไปยกเลิกแล้วก็ใช้เปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนแทน ก็ยังเขายังไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ก็คืออยากลอง ยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชันเป๋าตังที่โทรศัพท์มือถือกันให้สำเร็จก่อนนะคะ ก็สำหรับส่วนที่ ท่านใดนะคะที่ไม่มีกลุ่มสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะเงินก็ได้ไปลง ได้จ่ายก้อนแรกไปแล้วนะคะ 4,000 เมื่อวันที่ 5 มีนาคมนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะได้เงินกันในวันที่ 11 นะคะ เป็นจำนวน 5,000 บาท แต่ว่าเรามา เล่าปัญหากันในส่วนของการยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชัน paotang กันนะคะ ในกลุ่มของสมาร์ทโฟน สำหรับท่านใดที่ลองแล้วก็ขอให้ลองอีกจนกว่าจะสำเร็จนะคะ ก็เราจะมีอยู่สัก 2-3 วิธีมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ยืนยันแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ยังไม่สำเร็จก็คือวิธีแรกก็ให้ลองยืนยันตัวตนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกว่าจะสำเร็จประมาณสัก 40-50 ครั้งนะคะ เสี่ยวเหยาก็ช่วยนะข้างบ้านใช่ไหมคะ ประมาณวันที่ผ่านนะก็คือ 21 ครั้งถึงจะยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ แต่ว่าบางท่านนะคะที่เขาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มา อันนี้มีจริงๆนะคะ ก็อันนี้เขาซื้อเพื่อการรองรับม.33 เนื่องจากว่าโทรศัพท์เก่าของพี่แกเสียแล้วก็เลยมาช่วงประจวบเหมาะในม.33 พอดีพี่เขาก็เลยซื้อโทรศัพท์มา อันนี้เขายืนยันตัวตนแค่ครั้งเดียวถือว่าผ่าน อันนี้เราก็จะเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับการยืนยันตัวตน อันนี้ครั้งเดียวสำเร็จแต่ว่าหลายๆท่านที่ยังยืนยันตัวตนแม้ว่าจะ 20-30 ครั้งแล้วแต่ยังไม่สำเร็จก็มีวิธีต่อมานะคะ ก็ อย่างแรกใช่ไหมคะก็คือยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชันจนกว่าจะสำเร็จวิธีที่ 2 ก็คือให้เอาบัตรประชาชนใช่ไหมคะไปที่ธนาคารกรุงไทยที่ตู้ ATM ที่เป็นตู้สีเทาๆนะคะ เพื่อไปยืนยันตัวตนนะคะ จากนั้นก็ให้ระบบตรวจสอบข้อมูลก่อน แล้วเราถึงจะมายืนยันตัวตน มาสแกนใบหน้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครทำขั้นนี้ผ่านก็ถือว่าสำเร็จ แต่ว่าถ้าหลังจากที่ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกรุงไทยแล้วไม่สำเร็จ มาสแกนใบหน้าก็ยังไม่สำเร็จก็ให้ลองต่อไปนะคะ ของเสี่ยวเหยาก็จะเป็นวิธีนี้ของน้านะคะ ก็คือ ลบแอปพลิเคชันออก แล้วติดตั้งใหม่ แล้วก็ต้องไปเอา บัตรประชาชนนะคะไปยืนยันที่ตู้ ATM สีเทาๆนะคะ จากนั้นก็มายืนยันตัวตนที่โทรศัพท์มาสแกนใบหน้าที่โทรศัพท์มือถือใหม่นะคะ ก็ 21 ครั้งนะคะไม่ผ่านเนาะแต่ว่าลองวิธีที่เขาบอกว่าให้เอาแป้งมาทาหน้าใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็ได้จริงๆนะคะ2ครั้งลอง2ครั้งแล้วก็ทำใกล้ๆแดดช่วงกลางวันบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือผ่านสำหรับท่านที่2ก็คือวิธีต่อมาอีกนะคะก็คือไปหาธนาคารให้ธนาคารยืนยันตัวตนให้แต่พอธนาคารปลดล็อกให้แล้วใช่ไหมคะก็มาสแกนใบหน้าก็ยังไม่ผ่านอีกใช่ไหมคะ ก็วิธีต่อมาก็คือสุดท้ายเลยคือให้ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนไปทำบัตรประชาชนใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เราไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ก็คือเรากลับมายืนยันตัวตนอันนี้ได้จริงๆนะคะก็อยากจะเล่าวิธีการตรงนี้ให้ฟังว่าท่านใดนะคะที่ไม่ได้ไปยกเลิกกับธนาคารใช่ไหมคะที่กลุ่มพิเศษใช่ไหมคะที่จะใช้บัตรประชาชนในการซื้อของตรงนั้นนะคะก็ยังมีความพยายามที่จะยืนยันตัวตนที่แอปพลิเคชันเป๋าตังให้สำเร็จก็มีวิธีนี้นะคะคือไปเปลี่ยนบัตรประชาไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่อันนี้ก็จะสำเร็จนะอันนี้ได้จริงก็คือผลที่พี่ทำงานเขาช่วยพ่อค่ะเราก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะกับอีกอันนึงใช่ไหมคะโทรศัพท์มือถือของเราแอปพลิเคชันอาจจะเวอร์ชันต่ำนะคะสแกนแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้นะคะก็ให้ยืมเพื่อนหรือหลานๆก็ได้นะคะบางทีการยืมของเขาเราอาจจะไม่สะดวกก็ได้แต่ว่าลองใช้เป็นครั้งคราวนะคะ ไปยืมมาแล้วก็ยืนยันตัวตนก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะจะต้องใช้เบอร์ของที่เป็นเราที่ใช้ลงทะเบียนของเราชนะนะคะอันนั้นก็ถึงจะยืนยันตัวตนผ่านกรณีแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเราก็เลยมีวิธีมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าจะเป็นวิธีใดก็ลองไปทำดูกันก่อนนะคะถ้าตรงนี้ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ยังมีอยู่จริงๆนะคะบางท่านยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จแล้วก็เงินเข้ามาทบจนถึง 4,000 แล้วก็ยังไม่ได้เอาออกไปใช้ได้สักทีนะคะก็ยังติดที่การยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะแล้วก็หากมีวิธีใดใดๆนะคะก็สามารถเล่าสู่กันฟังได้นะคะสำหรับเสี่ยวเหยาก็มีวิธีเพียงเท่านี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ